สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครูทรายพาเพลิน วันนี้นะคะในช่วงของเรียนออนไลน์กับครูทรายพาเพลินนะคะ ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของ hometown ค่ะทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้ ก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยของเรานะคะ ก็เปิดประเทศให้ชาวต่างชาตินะคะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าเรารู้จักหรือแม้กระทั่งบ้านเกิดของเราเนี่ย hometown ของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ things to do in Tom's hometown นะคะก็เป็นเรื่องของบ้านเกิดเป็น hometown ของทอมนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ครูทรายก็จะมี interesting places นะคะมาให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว hometown ของเราเนี่ยถ้าพูดถึงแบบตัวเราใช่ไหมคะก็บางทีอาจจะไม่ได้มีครบทั้ง 5 ที่อย่างที่ครูทรายเอามาให้ดูตรงนี้ก็ได้ หรือบางคนนะคะบ้านแบบว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะก็interesting places อาจจะเยอะกว่า 5 ที่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูแบบว่า case study แล้วกันนะคะว่าเป็น hometown ของทอมนะคะแล้วก็จะมีความน่าสนใจนะคะว่าบ้านของทอมเนี่ยจะมีความน่าสนใจมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ถ้าเราไปเที่ยวบ้านของทอม เราจะมีกิจกรรมอะไรทำได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักกับสถานที่ที่สำคัญสำคัญของบ้านทอมกันก่อนเลยนะคะ ก็คือที่แรกเลยดูท่าทางแล้วแบบบ้านทอมแบบจะอยู่แบบในเมืองเนาะแลดูแบบไฮโซนิดหนึ่งนะคะที่แรกเลยก็คือ shopping center shopping center นะคะก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ซึ่งครูก็เชื่อว่านะคะว่าบ้านของเรานะทุกคนนะตอนนี้นะหมายความว่าเด็กๆที่เรียนกับครูทรายตอนนี้น่าจะมี shopping center อยู่ใกล้ๆกับบ้านของตัวเองก็ไม่น่าจะไกลมากนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ park park นะคะก็คือสวนสาธารณะนั่นเองใช่ไหมคะ ก็เหมือนแบบตอนนั้นน่ะที่ช่วงปิดโควิดใช่ไหมก็มีสวนสาธารณะก็อาจจะมีปิดไปบ้างแต่ช่วงนี้นะคะ ก็เริ่มทยอยเปิดแล้วนะคะ ถ้าพวกเรารู้สึกว่ารู้สึกเครียดกับการเรียนออนไลน์ หรือว่ารู้สึกเครียดเครียดกับข่าวโควิดอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะไปพักผ่อนนะไปจ็อกกิ้งไปปั่นจักรยานหรือว่าไปปิกนิกก็ได้นะคะใน park แต่ว่าเราก็ต้อง รักษาระยะห่าง social distancing ไว้ด้วยนะคะก็ยังไงไปไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องมีการระมัดระวังตัวเองด้วยแหละเนาะโอเคค่ะ ไปดูสถานที่ที่ 3 ของบ้านทอมเลยค่ะว่ามีอะไรเนี่ยนะ aquarium aquarium นะคะโอ้โหแสดงว่าบ้านทอมไฮโซมาก ๆ เลยนะ hometown ของเขาเนี่ยนะคะมี aquarium ด้วยนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนั่นเองนะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะครูทรายว่าอันนี้มันสวยแล้วมันแบบว่า มันน่าสนุกแบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ Aquarium คือแบบเหมือนเราเข้าไปในอุโมงค์แล้วแบบเหมือนเราอยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกแบบ เออมันได้ feel อีก feel หนึ่งเนาะโอเคค่ะ ไปดูสถานที่ต่อมานี่ต้องบอกเลยนะ เป็นสถานที่ 2 สถานที่สุดท้ายเนี่ยเป็น 2 สถานที่ที่เด็กๆวัยรุ่นใน gen นี้นะแบบชอบแล้วก็แบบไปถ่ายรูปเก๋ๆแนวแนวแบบฮิปสเตอร์แบบ cool มากๆเลยนะคะ โอเค เราไปดูตรงนี้เลยค่ะ ก็คือ museum museum นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีรูปปั้น มีอะไรต่างๆที่เขาเก็บของโบราณอะไรต่างๆเอาไว้เนาะ เป็น museum นั่นเองนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ และสถานที่สุดท้ายของบ้านทอมนะคะ ก็คือ art gallery นะคะ art gallery นะคะ ก็คือเป็นแกลเลอรี่เกี่ยวกับเขาเรียกอะไร เป็น ห้องแสดงศิลปะอะไรประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียน ภาพถ่าย หรือว่าจะเป็นงาน painting อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ คุณครูก็เห็นว่า เด็กๆหลายๆคนนะคะชอบไปถ่ายรูปใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าไปฝึกถ่ายรูปหรือว่า ไปเขาเรียกอะไรไปเขาเรียกว่าไปเสพงานศิลปะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่คลายเครียดได้อีกที่หนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่สำคัญนะคะ interesting places นะคะ in Tom's hometown นะคะในบ้านของทอมนั่นเอง โอเคค่ะ เมื่อเรารู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านของทอมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าบ้านทอมเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะคะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะปรากฏอยู่ใน book page หน้าที่ 63 นั่นเองนะคะ หน้าที่ 63 นะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าเนี่ยนี่เลยนะคะ บ้านเป็น hometown ของทอม แล้วก็เขาก็จะมีรูปภาพตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเด็กๆตรงนี้นะคะ โอเค เป็นรูปภาพ ถ้าเรา พิจารณาจากรูปภาพเนี่ย น่าจะบ้านเกิดของทอมน่าจะอยู่ในเมืองเนาะ รู้สึกว่าคนจะแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างในบ้านทอมนะคะ โอเค ไปดูแรกเลยค่ะ Lots of tourists visit Tom's hometown every year because there are lots of things to do there เอาโอเคครูทรายขอจบประโยคแรกก่อนนะคะเด็กๆ หลังจากอ่านประโยคแรกนะ lots of tourists tourists ก็คือ นักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ lots of ก็คือ very very นั่นเองนะคะ มีนักท่องเที่ยวนี่เยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือเป็นส่วนตรงนี้เป็นประธานนะ เป็น subject เนาะ แล้วก็เขา visit visit เป็นคำศัพท์ง่าย อันนี้พวกเราเคยเจอกันมาเยอะแล้ว visit ตรงนี้ก็คือ เป็นคำกริยาใช่ไหมคะลูกนะคะคำกริยานี้ไม่เติม s เนื่องจาก tourist มีหลายคนใช่ไหมคะ โอเค มีนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะ มาเที่ยวนะคะ ที่ไหนคะ มาเยี่ยมมาเยียนเนี่ย ที่ Tom's hometown นะคะ ตรงนี้หมายความว่าเขามาเยี่ยมบ้านของทอม หรือบ้านเมืองบ้านเกิดของทอมคะ บ้านทอมหรือเมืองบ้านเกิดของทอม คิดดีๆนะ นะคะ เขาโฟกัสที่ hometown ไม่ได้หมายความว่าไปบ้านของทอม Tom's house ไม่ใช่นะคะ hometown คือเป็นเมืองบ้านเกิดของทอมนะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าไปที่บ้านทอมนะคะ โอเคค่ะ เขาก็มา โอเค every year มาทุกๆปีเลย เพราะว่าอะไร เหตุผล because เพราะว่า มีอะไรล่ะคะ there are ซึ่งคำนี้ค่ะคำว่า there are ครูทรายเคยสอนไปแล้วนะคะ จะมีคำว่า there are ใช่ไหมคะ มี there are กับ there is ใช่ไหมคะ กับ there is นะคะ ก็แปลว่ามีนะคะ แต่ there are ก็คือมีหลายสิ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้า there is ก็คือมีแค่สิ่งเดียวเนาะ โอเค because there are lots of things to do there มีสิ่งที่เราจะแบบให้เราดูให้เราทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกที่ทอมเขาทำนะ หมายถึงว่าที่บ้านทอมเนี่ยนะคะที่มีนะ โอเค you can อ้าวทำไม โอเคครูจะต้องมาตรงไฮไลท์ โอเค you can go shopping at the shopping center เห็นไหมคะ กิจกรรมแรกเลย you can go shopping go shopping ไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ at the shopping center นั่นเองนะคะ อันนี้คือกิจกรรมแรก โอ้ แค่กิจกรรมแรกก็น่าสนุกแล้วไปช้อปปิ้งใครๆก็ชอบนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงครูทรายอะไรก็ชอบนะคะ โอเค ไปดูต่อค่ะ It is quite big and there are lots of good shops there. โอเค อันนี้เขาขยายนะ ตัวสีม่วงๆเนี่ย ขยายสีเหลืองว่าไอ้เจ้า shopping center เนี่ยเป็นยังไงคะ It is quite แปลว่าค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ big นะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ and there are lots of good shops ก็มีร้านค้าที่ดีๆ เยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่นั่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือกิจกรรมแรกนะคะ เดี๋ยวครูทรายขออนุญาตให้มันเป็นสีเดียวกันดีกว่า พวกเราจะได้ไม่งงเนาะ อันแรกเป็น shopping center ละกันนะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายให้เราเข้าไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูอันที่สองกันดีกว่า If you don't like shopping แต่ถ้าไม่ชอบช้อปปิ้งล่ะ ไปที่ไหนได้บ้าง อ่ะ ไปดูค่ะ You can go for a walk in the park. ว้าว เราสามารถไป go for a walk คำนี้เป็นคำที่มันมาเขาเรียกว่าเป็นชุดคำอะเนาะเป็นมันรวมกันไม่ใช่ว่าไปเพื่อเดิน เราสามารถแปลอีกอย่างหนึ่งคือไปเดินเล่นนะคะไปเดินเล่นเนาะ You can go for a walk in the park นะคะก็สามารถไปเดินเล่นในสวนสาธารณะนั้นได้เลย นี่คือกิจกรรมที่เท่าไหร่ละ2นะคะสีเขียวนี่คือ 2 แล้วนะ อ่ะโอเคมีอีกไหมคะ มีอีกเปล่าน่าจะมีเนาะต่อมาค่ะ You can also visit the aquarium. You can also visit the aquarium. สามารถไปไหนได้อีกเอ่ย aquarium นั่นเองใช่ไหมคะ ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใช่ไหมคะ โอเค แล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย There are hundreds of sea animals there. มี There are hundreds of sea animals there. ก็มีสัตว์ทะเลแบบเยอะแยะมากมายเลยเป็นแบบพันๆชนิดแบบเป็นหลายร้อยชนิดเลยนะคะ ที่อยู่ที่นั่นนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราไป 3 ที่แล้วนะ ที่ที่แบบเขาพูดถึงนะคะ มี shopping center park aquarium โอเค มี 3 ที่แล้วนะ ต่อมาค่ะ เขาไปไหนอีกคะลูก ดูซิไปไหนอีก You can visit the museum ไป museum ได้ด้วยนะคะ and art gallery นะคะ แล้วก็ไป art gallery นั่นเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เหมือนอย่างที่เรารีวิวกันเมื่อเฟรมแรกเมื่อกี้เลยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอยู่ใน Tom's hometown ก็มี 5 ที่ด้วยกันนะคะ สถานที่ 5 ที่เนาะแต่สถานที่ต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกชอบ เราชอบตรงไหนเราก็ไปได้เลยนะคะ โอเค แล้วโจทย์เขาบอกว่ายังไงคะลูกตรงนี้ Things to do in Tom's hometown. Things to do in Tom's hometown ทำอะไรได้บ้าง เออ ไปอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดใหม่เลย เขาเขียนมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาไอ้เจ้าตัวที่ครูใส่ไฮไลท์ไว้เนี่ย เอามาเขียนค่ะลูก เอามาเขียนเลยว่าไปที่บ้านของทอมแล้วเนี่ย เราจะได้ทำอะไรบ้าง เนาะ อ่ะโอเค ขอเป็น อ่ะ ข้อแรก สีเหลืองแล้วกันค่ะ Things to do in Tom's hometown อันข้อที่หนึ่งคือทำอะไรได้บ้างคะ You can สามารถทำ you can go shopping โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือเอานี้มาเลย นี่แค่นี้พอ โอเค ก็เข้าใจแล้วไม่ต้องเขียนยาวนะคะ หรือใครจะเขียนต่อไปอีกก็ได้ แต่ว่าเขาถามว่าคุณทำอะไรได้บ้างที่บ้านเกิดของทอมก็อ๋อ you can go shopping ไง ก็ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูใส่ก็เขียนว่า you can go Shopping. You can go shopping โอเคนะคะ นี่ข้อที่ 1 ก็เสร็จเรียบร้อย เด็กๆเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเฟรมนี้ก็ไม่ใช่เป็นการบ้านเราละนะคะ เพราะฉะนั้นข้ออันนี้คือเราเป็นการฝึกไปด้วยกันเนาะ ไปดูอันที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2ทำอะไรได้อีกข้อที่ 2 ก็น่าจะเป็นสีเขียวนะ สีเขียว ถ้าไม่ชอบไปช้อปปิ้งทำอะไรได้อีกคะ You can go for walk โอเคนะคะ You can go for a walk for a walk โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวครูทรายเขียนต่อ ตรงนี้ให้ดีกว่าจะได้รู้ว่าไปที่ไหน In the park เสร็จเรียบร้อยข้อที่ 2 ค่ะ เห็นไหมง่ายไหมคะ พอเราแบบวิเคราะห์ทีละเขาเรียกอะไรทีละ sentence นะคะ แล้วแยกเป็นสีแบบนี้ด้วย ก็จะทำให้เด็กๆเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเลยเนาะ โอเคค่ะ ไปดูต่อค่ะ สีม่วงหรือสีชมพู สีม่วงแล้วกันนะคะ สีม่วงข้างล่างบอกว่าอะไรต่อ You can also visit the aquarium แค่นั้นเลยนี่ไง ใช่ you can เขาใส่คำว่า also เนี่ยนะคะ เพิ่มมาเพื่อที่บอกว่าคือเขากล่าวมาแล้ว 2-3 สถานที่ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเนี่ยคุณก็สามารถไปที่ aquarium ได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูไซก็เอาคำว่า also ออกไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ you can อะไรคะ visit visit อะไรเอ่ย the aquarium aquarium โอเค เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะลูก โอเคนะ อ่ะ ต่อไปสีม่วงแล้วเสร็จละ ต่อไปค่ะสีฟ้า you can visit the museum and art gallery อ๋อสองอันนี้เขารวมกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราจะบอกว่า you can visit the museum and art gallery ใส่ไปด้วยกันอยู่ในข้อที่ 4 แค่นั้นเอง หน้านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ย you can visit เขาใช้คำว่า visit นะลูก oops มันชึบเดี๋ยวลบก่อน อ่ะ โอเค you can visit อะไรนะ the museum นะคะ มันน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆ แบบอยู่ใกล้กันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า feel การไปเที่ยวมันก็จะคล้ายๆกันไปถ่ายรูปไปเสพงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค and art gallery โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในหนังสือหน้าที่ 63 นะคะนี่ไม่ใช่การบ้านเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ตัว text หรือว่าเป็น reading part ตรงนี้นะคะก็แล้วก็เราก็สามารถตอบคำถามได้ด้วยว่า เอ้ยเขาให้มันสามารถทำอะไรได้บ้างในบ้านเกิดของทอม เราก็เอาข้างบนเนี่ยลงมาตอบเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ทีนี้วันนี้นะคะคุณครูก็จะฝากงานให้เด็กๆทำนะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียว หลังจากที่เราได้อ่าน Tom's Hometown ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ ปรับตรงนี้นิดหน่อยนะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านทอมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นสถานที่ของบ้านเราได้ยังไง นะคะเราก็ไปดูใน ข้างล่างต่อไปเลยค่ะยังอยู่หน้าเดียวกันนะหน้าที่ 63 เนาะโอเค ข้อที่ 6 ใหญ่นั่นแหละนะคะเขาบอกว่า write about your hometown นะคะให้เปลี่ยนจากบ้านของบ้านเกิดของทอมให้เป็นบ้านเกิดของเรานะคะ use the reading as a model ก็คือให้ ที่เราอ่านของทอมเมื่อกี้ให้เป็นโมเดลเราก็เอาตรงนั้นอะมาเขียนคล้ายๆกันเลยเปลี่ยนจากชื่อทอมเป็นชื่อเราก็คือ my hometown เห็นไหมคะตรงนี้ เขาบอกเขาเปลี่ยนจากทอมก็เป็น mine นะ my hometown ก็คือเป็นบ้านของฉันนะคะ ถ้าบ้านเกิดของใครมีสถานที่ทั้ง 5 สถานที่ 6 สถานที่เหมือนทอม เราก็เขียนคล้ายๆกับทอมไปเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าของใครมันมีไม่ครบแบบนั้นก็เขียน 2-3 สถานที่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ หรือบางคนบอกว่าบ้านหนูก็มันไม่ใช่มีแค่นี้มันมีที่อื่นด้วยมันมีแบบบ้านหนูใกล้ทะเลอะไรเงี้ย บ้านเกิดหนูใกล้ทะเลนะคะ ก็ เราก็อาจจะเขียนบอกว่ามีอะไรคะ you can visit the beach you can swim at the beach อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็บอกไปว่าสถานที่นั้นชื่อว่าอะไร แค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้อง เขียนแบบว่า โอ้สถานที่ท่องเที่ยวบ้านหนูมีประมาณสัก 20 ที่หนูจะเขียนยังไงบอกไม่ใช่นะคะ ยกตัวอย่างนะสัก 2 3 4 สถานที่แค่นั้นเอง อันนี้เด็กๆพอทำได้ไหมคะ ทำได้เนาะนะคะ น่าจะพอทำได้ เพราะว่าเราก็ดูโมเดลจากที่ของทอมเมื่อกี้ก็คือตัวเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเนี่ยดูจากแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็เขียนลักษณะคล้ายๆกับของทอมได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆไปทีละบรรทัดเหมือนกับที่ครูทรายไฮไลท์ไว้ก็คือไปทีละประโยคเนาะตามสีตรงนี้เลยลองดูซิว่าสีเขียวเออโทษทีสีฟ้าเราจะเขียนแบบทอมเลยได้ไหมถ้าได้ก็เขียนไปเลยนะ เปลี่ยนจากทอมเป็น my แค่นั้นเอง มาดูสีเหลืองสีเอมี shopping center ไหมบ้านฉัน ก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ใหญ่นะสิอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใหญ่ เราจะก็เปลี่ยนจากคำว่า quite big ตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนไปเป็น quite small ค่อนข้างเล็ก อย่างเงี้ยนะคะเป็นการใช้โมเดลของทอมมาเขียนเป็นของเรานะ เรามีตัวอย่างแล้วเราก็ฝึกเขียนดูตัวอย่างนะคะ เขียนตามไปได้เลยเนาะ บางอันที่เขาใหญ่เราก็อาจจะเล็กก็ได้นะเขาบอกว่า there are lots of good shop นะคะเรามันอาจจะ ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เราก็แค่บอกว่า there are 10 shops แค่นั้นเราระบุไปเลยว่าเรานับได้ว่ามันมีแค่ 10 ร้านเองนะซูเปอร์มาร์เก็ตมันแบบเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ขอเป็น เขาเรียก assign ให้เด็กๆนะเป็นงานการบ้านของวันนี้แล้วกันเนาะให้เด็กๆนะคะฝึกลองเขียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ your hometown นะเป็นบ้านของนักเรียนนะเวลานักเรียนเขียนนะคะ ก็โดยดูโมเดลจากของทอมนั่นแหละนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ ถ่ายรูปแล้วก็ add เข้าไปในอัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูก็จะได้เข้าไปแล้วก็ไปเช็คว่าใครทำงานชิ้นนี้ให้คุณครูแล้วนะคะ ก็จะเช็คตามอัลบั้มของตัวเองนั่นแหละนะคะ ก็ หวังว่าเด็กๆทุกคนมันไม่ยากเกินไปหรอกเนาะนะคะ ก็เด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ก็ก่อนที่จะปิดคลิปตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เพื่อรายงานตัวไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่เขียนรายงานตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกคนนะคะ มาจนถึงEP ที่ 35 แล้วนะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่กด subscribe ให้กับคุณครูทรายนะ เชื่อว่าตอนนี้ใครที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยนะคะ คิดว่าน่าจะกด subscribe ให้กับครูทรายเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดนะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในการสอนภาษาอังกฤษของครูทรายต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกวันพรุ่งนี้เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านตรงนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย